เมื่อคลิปของเรานะคะมีเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วมีการร้องเรียนมาแบบนี้นะคะ เราจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร ให้เราสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube chutinan channel ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การโดนร้องเรียนลิขสิทธิ์เรื่องเพลงนะคะ มีใครเคยโดนแบบนี้บ้างคะ การโดนร้องเรียนนะคะก็จะทำให้เราไม่สามารถเปิดสร้างรายได้นะคะ ในคลิปนั้นได้นะคะ วันนี้ก็จะมีวิธีแก้ไขมาฝากด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ก็จะขอเท้าความให้ฟังก่อนนะคะว่าทำไมคลิปของพี่นะคะถึงถูกร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ก็เพราะว่าพี่นะคะดันไปเอาเพลงจาก YouTube นะคะ ที่เขาเขียนว่าเพลงฟรีไม่ติดลิขสิทธิ์ เพลงฟรีประกอบคลิป YouTube ไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะคะ โหลดมาจาก YouTube นะคะ แล้วก็มาใส่ประกอบคลิปของเรานะคะ สรุปว่าเพลงดันติดลิขสิทธิ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะนำเพลงมาประกอบคลิปนะคะ เราก็ต้องเช็คดีๆก่อนนะคะ ว่าเพลงไหนติดลิขสิทธิ์ไม่ติดลิขสิทธิ์ไม่เช่นนั้นก็จะโดนร้องเรียนเหมือนพี่นี่แหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่ก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาคลิปที่ติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ให้สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ค่ะ ซึ่งเจ้าคลิปที่ติดลิขสิทธิ์เพลงของพี่ตัวนี้นะคะ ทาง YouTube ก็ได้ส่งเมลมาว่าบอกนะคะว่าคลิปของคุณได้ติดลิขสิทธิ์เพลงนี้ ก็จะมีการชี้แจงรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีบอกนะคะว่าคลิปของเรานี้นะคะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ และรายได้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะตกไปเป็นของเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ซึ่งมันก็เป็นผลเสียกับเราเนาะ เราก็จะต้องทำการแก้ไขค่ะ เรามาดูวิธีแก้ไขกันค่ะ ให้เราเข้าไปที่ YouTube นะคะ ผ่านแอป Chrome ค่ะ จากนั้นเลือกใช้งานในเวอร์ชัน Desktop นะคะ กดไปที่ช่องของเรานะคะ จากนั้นเลือกการปรับแต่งช่องค่ะ เมื่อเข้ามาที่การปรับแต่งช่องนะคะ ก็จะลิงก์มาที่หลังบ้านของ YouTube นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกไปที่การจัดการวิดีโอตรงนี้นะคะ และเลือกคลิปวิดีโอที่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าการร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้เรากดไปตรงดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เมื่อกดดูข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เป็นการชี้แจงรายละเอียดเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ เราสามารถโต้แย้งได้นะคะ ถ้ามั่นใจว่าเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็คือเพลงติดลิขสิทธิ์นะคะ เราจะแก้ไขด้วยการกดเข้าไปที่ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ กดเลือกการดำเนินการค่ะ เพื่อที่เราจะเลือกวิธีการแก้ไขปัญหานี้นะคะ ตรงที่มีลูกศรชี้ลงตรงนี้ค่ะ สำหรับการแก้ไขนะคะ ก็มีให้เลือกหลายแบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดส่วนนี้ออก เปลี่ยนเพลง ปิดเพลง หรือว่าโต้แย้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่จะทำการเปลี่ยนเพลงนะคะ เราก็กดไปตรงเปลี่ยนเพลงนะคะ เมื่อกดเปลี่ยนเพลงแล้วก็จะลิงก์มาที่หน้านี้ค่ะ จะลิงก์มาที่หน้าเพลงของ YouTube นะคะ เพื่อให้เราใช้แทนที่เพลงที่ติดลิขสิทธิ์นั้นไปนะคะ มีเพลงฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็เลือกเพลงที่เราต้องการที่เหมาะสมกับเนื้อหาในคลิปของเรานะคะ เราสามารถกดฟังได้ก่อนที่จะกดบันทึกนะคะ วิธีการเลือกเพลงนะคะ ให้เราสังเกตนะคะว่าคลิปของเราติดลิขสิทธิ์เพลงไปกี่นาทีนะคะ มีช่วงไหนที่ติดลิขสิทธิ์บ้างนะคะ โดยดูที่แถบสีแดงที่แสดงตรงวิดีโอตรงนี้นะคะ ให้เราสังเกตตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดแทนที่เพลงไปแล้วนะคะ แถบสีแดงจะหายไป จะกลายเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดบันทึกค่ะ เมื่อกดบันทึกแล้วนะคะ ระบบก็จะแจ้งเตือนมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราอ่านข้อมูลและคำชี้แจงนะคะ ซึ่งจะต้องใช้เวลาสักครู่นะคะ เพื่ออัปเดตข้อมูลนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกลับมาที่หน้านี้นะคะ ให้เราสังเกตนะคะว่าตรงเลือกการดำเนินการจะเป็นสีเทานะคะ นั่นก็คืออยู่ระหว่างการดำเนินการ จากนั้นนะคะให้เรากดออกได้เลยค่ะ อาจจะต้องใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อทำการอัปเดตนะคะ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ เพื่อที่จะดูว่า คลิปของเรานะคะ ได้แก้ไขเรื่องลิขสิทธิ์หรือยัง สามารถเปิดสร้างรายได้ได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้า YouTube Studio แล้วนะคะ ให้กดเลือกไปที่วิดีโอค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ไปเช็ควิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ว่าสามารถทำการเปิดสร้างรายได้ได้หรือยังนะคะ อย่างคลิปนี้นะคะก็คือคลิปวิตามินซีอึนดันของเกาหลีของพี่ที่ติดลิขสิทธิ์ไปนะคะ ตอนนี้ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ เนื่องจากเราได้ไปแก้ไขเพลง โดยการลบเพลงเก่าออกและก็ใส่เพลงที่ YouTube ส่งมาให้ฟรี ลงไปแทนที่นะคะ ตอนนี้ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วค่ะ ให้สังเกตรูปด้านซ้ายมือและรูปด้านขวามือนะคะ ด้านซ้ายมือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์นะคะ ตัว S จะมีขีดทับและก็มีสัญลักษณ์สีแดงแบบนี้นะคะ ไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ เนื่องจากติดเรื่องการร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ ส่วนด้านขวามือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์ ตัว S จะเป็นสีเขียวนะคะ ก็คือสามารถสร้างรายได้ได้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการแก้ปัญหาเพลงติดลิขสิทธิ์ในคลิป YouTube ของเรานะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยค่ะ กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube Chutinan Channel ค่ะ ทางช่อง Chutinan Channel นะคะ ยังมีคลิปวิดีโอดีๆอีกมากมายนะคะสำหรับการทำ YouTube การเป็นยูทูบเบอร์สามารถรับชมได้ที่ playlist ช่อง Chutinan Channel ชื่อ playlist รวมทุกอย่างเกี่ยวกับ YouTube นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ